สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อส้มเกลี้ยง
ส่วนดิฉันชื่อผักหวานค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพเถิน
วันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแก้วโป่งข่าม ซึ่งเป็นของดีของอำเภอเถินค่ะ แก้วโป่งข่ามเป็นมรดกทางวัฒนธรรม เป็นตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของชาวล้านนา การเล่าขานถึงปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ยังคงสืบเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น จากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ แก้วโป่งข่ามเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่ง ซึ่งก่อกำเนิดขึ้นมาจากธรรมชาติและอยู่ใกล้กับตัวเราจนสัมผัสได้ ย่อมที่จะต้องมีอิทธิพลส่งผลต่อผู้ถือครองเช่นกันค่ะ แก้วที่มีลวดลายภายในซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติอยู่ภายในตัว โดยไม่ต้องปลุกเสก แต่หากได้รับการปลุกเสกซ้ำย่อมทำให้ทวีความศักดิ์สิทธิ์สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว
แก้วโป่งขามที่ขึ้นชื่อจะมีอยู่ สิบสอง ประเภทค่ะ พวกเราจะแนะนำแต่ละประเภทให้ชมนะคะ
หนึ่ง แก้วเข้าแก้ว แก้วเข้าแก้วจัดเป็นแก้วที่เรียกได้ว่าแปลกประหลาด มีค่าสูงและหาได้ยาก แก้วเข้าแก้วแต่โบราณมีความโดดเด่นในเรื่องของอำนาจ ความสำเร็จทางการติดต่อค้าขาย ความมีชื่อเสียงค่ะ
สอง แก้วพิรุณแสนหา แก้วพิรุณแสนหาเป็นแก้วที่มีลักษณะเด่นของลวดลายที่เป็นเหมือนเส้นสายฝน มีความเชื่อกันว่าสามารถคุ้มครองผู้ที่เป็นเจ้าของให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง
สาม แก้วขนเหล็ก แก้วขนเหล็กเป็นแก้วโป่งข่ามอีกชนิดหนึ่งที่มีความต้องการสูง และยังเป็นแก้วโป่งข่ามที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เพราะมีการนำเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์ถึงสองครั้ง
สี่ แก้วปวก แก้วปวกแต่ละชนิดจะมีชื่อตามสี ซึ่งมีอยู่หลายสีมากเลยค่ะ คุณสมบัติของแก้วปวกนั้นถือกันว่าให้คุณในด้านเมตตามหานิยม เหมาะสำหรับผู้ที่ทำการค้าขาย ผู้ที่ต้องติดต่อกับบุคคลอื่นๆ รวมทั้งทำให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
ห้า แก้วทราย แก้วทรายนี้จะมีอยู่หลายสีเลยล่ะค่ะ มีคุณทางด้านป้องกันโรคภัย ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีชีวิตชีวา และเพิ่มความกระตือรือร้นให้ชีวิต และยังส่งผลไปถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วย
หก แก้วหมอกมุงเมือง แก้วหมอกมุงเมืองเป็นแก้วที่มีลักษณะภายในเหมือนกับลายที่เกิดขึ้นในก้อนน้ำแข็ง หากใครได้ครอบครองแก้วหมอกมุงเมือง จะส่งผลให้เกิดความบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองค่ะ
เจ็ด แก้วนางขวัญหรือแก้วจอมขวัญ แก้วนางขวัญหรือแก้วจอมขวัญเป็นแก้วอีกชนิดหนึ่งที่หาได้ยากมาก มีสีพื้นเป็นสีม่วงอ่อนๆไปจนถึงสีม่วงเข้ม คุณวิเศษของแก้วนางขวัญนี้ทำให้ผู้ที่ครอบครองมีความเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียง ส่งเสริมความรักและวาสนาค่ะ
แปด แก้ววิทูลสีน้ำผึ้ง ผู้ใดได้ครอบครองแก้ววิทูลสีน้ำผึ้งนี้ จะทำให้เกิดโชคลาภทวีคูณ มีชื่อเสียงและอำนาจ ลักษณะทั่วไปของแก้ววิทูลสีน้ำผึ้งจะมีสีเหลืองขุ่น แต่จะไม่ออกสีเหลืองมากนัก
เก้า แก้วแร แก้วแรนี้เป็นแก้วที่ส่งผลในการค้ำชูสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขาย เป็นแก้วที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดความคิด หรือภูมิปัญญาอันเป็นที่มาของโภคทรัพย์ ซึ่งอาจเปรียบเสมือนแก้วจินดามณี อันหมายถึงพระนางจินดา เทวีแห่งปัญญานั่นเองค่ะ
สิบ แก้วมังคละจุฬามณี แก้วมังคละจุฬามณี คือแก้วที่มีลักษณะภายในเป็นรูปมงคลต่างๆ เป็นแก้วที่หาพบได้ยากมาก ผู้ใดได้ครอบครอง จะก่อให้เกิดความชุ่มเย็น และเจริญด้วยสมบัติ
สิบเอ็ด แก้วสามกษัตริย์ แก้วสามกษัตริย์จัดได้ว่าเป็นแก้วที่มีคุณอนันต์ เนื่องจากเป็นแก้วที่รวมสกุลแก้วอื่นๆ ไว้ในแก้วเม็ดเดียวกัน จึงทำให้เป็นแก้วที่เชื่อกันว่ามีคุณวิเศษบริบูรณ์ ทั้งในด้านโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง
สิบสอง แก้วกาบ แก้วกาบเชื่อกันว่าเป็นแก้วที่ให้คุณแก่ผู้ถือครองทางด้านหน้าที่การงาน ยศ และตำแหน่ง รวมไปถึงการร่ำรวยเงินทองและอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
แก้วทั้ง สิบสอง ประเภทมีราคาที่แตกต่างกันค่ะ ท่านใดสนใจสามารถแวะชมหรือซื้อได้ที่อำเภอเถิน จังหวัดลำปางได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ